เออได้ให้ดูก่อนดิ เออเนี่ยมันไม่ได้คนเดียวได้อะ
มันไปกับกู
ไอ้กายไปปะ
ไม่เอามึงไปเลย
ไปเลย
ไปมึงอะ
ไป
ไอ้กาย
ไปด้วยกันเลยละ
มึงมาเปล่า
เฮ้ยไม่ไป
เอามึงไม่ไปก็เหลือมึงกับกูแล้ว
กูอีกแล้วเหรอ
ไป
ออโต้กูเต้นไม่เป็น
เออไม่เป็นไรไปเถอะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
มาเร็ว
กูเต้นไม่เป็น
เออ
ก็พากูมาเนี่ยนะ
เออมันก็เต้นไปเนี่ย
อ่ะเต้นดิอ่ะ
เนี่ย enjoy ไปกับเพลงดิ
กูเต้นไม่เป็น
enjoy กับเพื่อนเนี่ยเออ แค่นั้นแหละ
เอ้าออโต้ ออโต้
ชื่ออะไรอ่ะน่ารักจังเลย
ชื่อสายลมครับ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
สายลมครับ
เราเห็นเธอตั้งแต่โต๊ะนั่นแหละขอเต้นด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมเต้นไม่เป็นนะครับขอโทษทีครับ
โทษนะครับ นี่คู่เต้นผม
ทำอะไรวะ เดี๋ยวไอ้กั้งไปไหน
เฮ้ยไอ้กั้งอะ นู่นไปนู่นแล้ว
โอ้ยเชี่ยไปไม่รอกูเลย เออ งั้นเดี๋ยวกูไปก่อน
เออ
เฮ้ย นี่พวกมึงสองคนจะไม่ตีกันใช่ไหมเนี่ย
ถ้าไอ้เฮียนี่ไม่กวนตีนนะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ถามจริงเว้ย พวกมึงวางแผนอะไรวะมึงชวนพวกกูมา กูนี่ต้องถามมึง ว่ามึงวางแผนอะไรไว้ ทำไมเพื่อนกูถึงอยากสนิทกับพวกมึง กูไม่รู้ แต่ที่แน่ กูไม่แดกเหล้าพวกมึงหรอก ใช่เปล่า มึงแค่ป๊อตหรือเปล่า มึงอย่าปากดี กูคอแข็งกว่ามึงเยอะ แค่พูดอะใครก็ทำได้นะเว้ย แก้วมึงกูขอ เฮ้ย แก้วกูแดกเองเว้ย ชงให้กูเลย แน่ใจนะ ทำไมหมดแก้วกูก็ทำได้ ใช่ไหมมึงจะคิดเหรอ คิดว่ากูกลัวเหรอ เอานี้มา ได้แค่นี้เหรอ ดู อันนี้
บู
ถ้ากากวันหลังก็อย่างปากเก่งเข้าใจ
กากไม่อยากกูสัตว์หน้ามึงได้
ก็มาดิขา
เฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย
พี่กูไหว มึงต่างหากที่ไม่ไหว เดี๋ยวกูพามึงกลับตัวเอง
มึงเยี่ยวมาไอ้เหี้ยล้างมือก่อนไป
เดี๋ยวกูพาไป
เฮ้ยกูพาไปมือมึงเลอะเยี่ยวไอ้ควาย้
เฮ้ยกูพาไปได
อันนี้นี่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 กองนี้กองนี้
นี่ มึงดูนะกูไหว
กูเปิดได้นี่ เห็นปะ
กูเปิดเอง
กูเปิดเองไอ้สัตว์
โจไม่ไหวโจ
มึงอะไม่ไหว
เฮ้ยมึงจะเถียงกูกูพาไป
เฮ้ย มึงอะ ไปเดี๋ยวกูไปเองนี่